สวัสดีครับ ใจเย็นๆ ใช้สติดูผลิผล <coughs> ดูนิสัยสันดานคนเพื่อค้นหา เพียงเพื่อแต่ดูบ้างบางเวลา ถ้าจะดูหาคุณค่าต้องดูเต็ม อันสำเนียงส่อถึงซึ่งภาษา กริยาส่อสกุลอันข้นเข้ม พวกสับปรับปิ้นป้อนไม่ผ่อนเกม จะมุสาอย่างปรีเปรมไม่ละวาง สังคมคน <coughs> บนกระแสแค่เดียวดาว เหมือนดวงดาวส่องสว่างกลางฟ้ากว้าง <coughs> ครั้งรุ่นแจ้งแสงดาวก็จืดจาง ลองทำใจให้เป็นกลางย่อมเข้าใจ ดุเดือดดุดันและกร้าวร้าว โน้มน้าวชักนำและชิดใกล้ เป็นกระแสแถแรงแซงโค้งไป ก็ไม่นานถ้าตามได้ขอให้ตาม สังคมไทยใจพุทธพิสุทธิ์ศรี ชั่วก็มีดีก็มากดูหลากหลาย สังคมไทยใจดีนิสัยงาม ไม่หลุดเงื้อเสื่อมทรามเอาตามใจ อย่างงุนงงสงสัยในกระแส ทุกย่างก้าวอย่าไปแคร์ให้หวั่นไหว ก่อนจะเชื่อขอให้คิดตัดสินใจ นานๆไปใครจะอยู่เดี๋ยวรู้เอง ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกๆทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ทุกบุญที่เราทำล้วนมีผลอันยิ่งใหญ่ ที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาตินะครับ